นี่นะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมารีวิวนะครับผมจากที่เล่น Ragnarok Labyrinth NFT ไปนะครับผม ระบบ NFT ที่ถูกเรียก Play to Earn เนี่ยนะครับผมมันต้องถูกจำกัดคนเข้าถึงนะครับผมไม่ใช่การสร้าง mod สร้างบอทสร้างเชี่ยอะไรก็ตามนะครับผมที่ขึ้นมานะ อันนี้ก็อยากฝากไปถึงผู้พัฒนานะผมถ้ามีคนไทยนะผมหรือมีคนที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องสักหน่อยนะครับผม Gravity กำลังทำลาย Ragnarok นะครับผมซึ่งมันไม่ควรจะต้องถูกทำลายอย่างนี้นะ มัน คือแต่ก่อนนะมันก็เป็นมีอยู่แล้วละบอทนะผมมันถูกสร้างมาเพื่อที่จะมารีดเร้นนะครับผมสิ่งของเลยก็ตามนะ ออกมานะ แต่นี่มันเป็น play to earn อะที่มีคนลงทุนไปเพื่อจะเอาเงินกลับคืนมานะครับผมแต่เมื่อคุณเข้าไปเล่นน่ะกลับกลายเป็นว่าคนที่ใช้บอทในการเล่นนะครับผมเพียงแค่ 300 บาทนะครับผมบอท APK นะครับผมที่เข้าถึงที่เป็น auto bot นะครับผม สามารถที่จะหาเงินและชนะคนที่เล่นโดยการเสียเงินเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆได้นะครับผมอย่างนี้เรียกว่าระบบที่ส้นตีนชิบหายเลยนะครับผม ก็อยากจะฝากนะครับผมไปที่ Gravity นะครับผมถ้าคุณยังเฉยเมยนะครับผมกับสิ่งที่หลายๆคน refund นะครับผมเงินกลับมานะคุณก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเกมนี้มันควรจะต้องมีอยู่หรือมันควรจะเป็น Play to Earn จริงหรือเปล่านะครับผม โดยส่วนตัวผมชอบ Ragnarok นะ ผมเล่นมันตั้งแต่ตอนที่เอเชียซอฟนำเข้ามาในประเทศไทยต้องเสียบัตรนะครับผมขูดตั้งแต่ตอนช่วงเวลานั้นนะ คุณคิดว่าผมอยู่ในยุคสมัยนั้นเนี่ยแล้วผมเล่นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยผมเข้าใจเรื่องบอทเรื่องอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้ว แต่เมื่อคุณตั้งตัวเองว่าเป็น Play to Earn น่ะในระบบที่ควรจะต้องเป็นน่ะมันกลายเป็นระบบที่คุณกำลังทำลายตัวเอง ถ้า Gravity ในประเทศไทยรับรู้นะครับผมอยากให้คุณบอกถึงต้นสังกัดด้วยว่า ถ้า ตัด NFT ออกไปซะ หรือ สร้างระบบใหม่ที่เป็นระบบที่สามารถเข้าถึงเกมได้จริงๆ ไม่ใช่ Play to Earn แบบง่อยๆอย่างนี้ แล้วระบบ tokenomics ก็ไม่ชัดเจนอย่างนี้ สุดท้ายแล้วระบบมันจะพัง Gravity จะพังคนเล่นเกมที่มีความรักใน Ragnarok มันจะพังไปด้วย ก็อยากจะฝากไว้นะครับผมสำหรับผมประมาณนี้คร่าวๆครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมยังรัก Gravity อยู่นะ แต่ถ้าทำอย่างนี้มันชิบหายนะครับผม เอ้ย